นายพลดอลล่าเผยข้อความลายมือคุณหญิงแมงมุมอ่านเนื้อหาแล้วน้ำตาไหลตาม นายพลดอลล่าเผยข้อความลายมือคุณหญิงแมงมุมอ่านเนื้อหาแล้วน้ำตาไหลตาม ได้รับกำลังใจอย่างล้นหลามหลังจากที่หลายๆคนทราบอาการป่วยของคุณหญิงแมงมุมหม่อมราชวงศ์ศรีคำรุ้งยุคน ที่ได้เข้าผ่าตัดเส้นเลือดหัวใจแม้ก่อนหน้านี้จะออกจากห้อง ไอ ซี ยู และถอดเครื่องช่วยหายใจแล้ว แต่ล่าสุดนายพลดอลล่าสามีของคุณหญิงแมงมุมก็ได้ออกมาอัปเดตว่าภรรยาต้องกลับเข้าห้อง ไอ ซี ยู และใส่เครื่องช่วยหายใจอีกครั้ง หลังมีภาวะแทรกซ้อน พร้อมกันนี้นายพลดอลล่ายังได้เผยภาพข้อความจากลายมือของคุณหญิงแมงมุมที่สื่อสารกับตนเอง ในขณะที่ยังไม่สามารถพูดได้พร้อมบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่า ภายหลังจากที่อาการดีขึ้นและสามารถถอดเครื่องช่วยหายใจออกได้ แมงมุมก็ได้ย้ายไปอยู่ห้องธรรมดาประมาณ สองถึงสาม วันก่อนที่จะมีอาการหายใจไม่สะดวก หอบเหนื่อย ซึ่งเกิดจากมีเสมหะอุดกั้นทางเดินหายใจ มีภาวะปอดแฟบหรือมีการหายใจลำบากจึงต้องกลับมาอยู่ใน ไอ ซี ยู อีกครั้งและกลับไปใช้เครื่องช่วยหายใจอีก วันนี้นับเป็นวันที่ สิบสอง แล้วที่มาอยู่โรงพยาบาลในรอบนี้ และล่าสุดอาจจะมีภาวะติดเชื้อทำให้มีไข้สูง ไม่นึกว่าหลังจากการผ่าตัดที่เส้นเลือดหัวใจซึ่งก็หนักหนามากอยู่แล้วจะมีภาวะแทรกซ้อนอื่นๆ ตามมาอีกอย่างไรก็ดีก็เชื่อว่าด้วยการดูแลที่ดีของแพทย์และพยาบาลที่โรงพยาบาล แห่งนี้กับจิตใจอันเข้มแข็งของแมงมุมเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปได้อีก ถึงแม้แมงมุมจะมองไม่เห็นและตอนนี้พูดไม่ได้เนื่องจากสายท่อหายใจ แต่เราก็ยังสามารถสื่อสารกันได้ด้วยวิธีอ่านปากบ้าง เขียนโน้ตบ้างเห็นเขาเจ็บเขาทรมานแล้วใจจะขาด โดยเฉพาะเมื่อเขายังมีใจห่วงเราว่ากินข้าวหรือยัง นอนบ้างหรือไม่ทั้งๆ ที่ตัวเองมีแต่ความเจ็บปวดในทุกห้วงลมหายใจ อย่างไรก็ตามนายพลดอลล่ายังบอกอีกว่า แมงมุมยังยิ้มได้เสมอยังห่วงใยคนรอบข้างญาติพี่น้อง เพื่อนฝูงถึงร่างกายเขาจะป่วยจะบอบบาง แต่จิตใจของเขายังคงแข็งแกร่งและสู้อยู่กับปัจจุบันอย่างไม่ย่อท้อขอให้หายป่วยและกลับบ้านกันนะจ๊ะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอบคุณคุณหมอและคุณพยาบาลเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโรงพยาบาลสวนดอกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมศูนย์ศรีพัฒน์เครื่องหมายสี่เหลี่ยม ซี วี ที ที อี เครื่องหมายสี่เหลี่ยม ไอ คิว หนึ่ง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมวอร์ดสิบห้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมยิ้มสู้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมหญิงเหล็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเล็กพริกขี้หนู